พาแชมไปพาคานิ้ง พาพี่คานิ้งไปด้วยได้เป็นแฝดสาม หรอ <laughs> หรอ เป็นเหมือนแฝดหรอ นี่ตอนวันก่อนแบบนั่งกินข้าวอยู่ใช่ไหม แล้วก็พี่ปิ๊งลงมาทำหม่าล่า แล้วแบบพี่ปิ๊งน่ารักมาก พี่ปิ๊งให้ชิมหม่าล่าด้วยทุกคน แล้วคืออร่อยมาก แล้วก็หนูก็เลยถามพี่ปิ๊งว่า พี่ปิ๊ง ว่าแบบถามว่าพี่ปิ๊งอยู่กับใคร พี่ปิ๊งบอกว่าอยู่กับพี่คณิงใช่ไหม ก็เลยถามพี่ปิ๊งว่าพี่ปิ๊งว่าหนูหน้าเหมือนพี่คณิงไหม แล้วพี่ปิ๊งก็บอกว่ามีแต่คนไปถามพี่ปิ๊ง <laughs> แล้วแบบว่าก็ได้รับคำตอบมาบอกว่า เออ ก็เหมือนกันตรงที่แบบตาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่า ตอนทำหน้านิ่งๆ ก็คล้ายๆกันอะไรอย่างงี้ ก็โอ้ แบบ <laughs> อันนี้หนูเล่าไปยัง เอ้ย หนูเล่าไปแล้วมั้งใช่ไหม ตอนงานคิดมีฟันแฟร์ที่บอกว่าแบบ เดินลงบันไดเลื่อนมาแล้วแบบยืนอยู่ข้างพี่คณิง <laughs> ตรงที่เขาให้เจน5เดินเป็นหนึ่งแถวฝั่งขวา แล้วก็ให้เซมคิสมีเดินฝั่งซ้ายใช่ไหม แล้วหนูก็แบบยืนอยู่ข้างพี่คณิงแบบอยู่บันไดเลื่อนขั้นเดียวกัน แล้วก็หันมาหากันพอดี หันมาเจอกันพอดี แล้วก็แบบ อุ๊ย แบบพี่คณิงแบบ อุ๊ย <laughs> น่ารักมากเลยอะ